สวัสดีท่านผู้ยินดีในการสั่งสมบุญทุกท่านนะ เราจะมาทำอะไรกันตอนนี้ เราจะมาเจริญกุศลกัน ในอีกรูปแบบหนึ่งตามตารางที่เราเขียนกันไว้ก็เรียกว่าจงกรม แต่เราจะทดลองการเจริญกุศลอีกแบบหนึ่งด้วยเรามีพระเจดีย์ พระเจดีย์ชื่ออะไรนะครับอาจารย์ เอาไมค์หน่อย
พระมหาธาตุเจดีย์ศรีสุวรรณเขตครับ ก็เป็นเขตสุดท้ายของของตำบลอำเภอเมือง
อ่า
แล้วก็เป็นชื่อที่โบราณเขาตั้งกันไว้เป็นวัดอันนี้สร้างเจดีย์ขึ้นมาก็เลยนำชื่อนั้นมาใช้
อ่า
พระมหาธาตุเจดีย์ศรีสุวรรณเขตครับ
พระมหาธาตุเจดีย์ศรีสุวรรณเขตนะโยมจำชื่อได้ไหม เรามีเจดีย์เราจะมีวิธีเอาบุญยังไงกับเจดีย์เอามือลงก่อนก็ได้ มันทำท่าว่าจะยาวเติบอยู่ <coughs> เจดีย์ปกตินะ ถ้าที่วัดใดมีเจดีย์ที่วัดใดมีต้นโพ ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่ได้นำพันธุ์มาจากสถานตรัสรู้สืบมา ถ้าเราได้มาปลูกไว้ที่วัดเนี่ย ให้ท่านทั้งหลายรู้ว่าเรามีเรามีช่องทางเจริญบุญพิเศษอีกช่องหนึ่งไม่ธรรมดา อย่างเช่นต้นโพเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสเองเลยนะ ว่าที่วัดใดได้นำเอาพันธุ์จากต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยมาปลูกไว้ วัดนั้นจะเหมือนมีพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา บุญที่ได้จากการปฏิบัติต้นโพเหมือนกับบุญที่ได้ปฏิบัติต่อพระพุทธเจ้าเลยนะ อันนี้ก็มีคำพูดคำกล่าวไว้นะแล้วก็เป็นกรรมฐานด้วย กรรมฐานภาคบังคับ วัดใดมีเจดีย์มีต้นโพเนี่ยต้องได้เจริญพุทธานุสติ คือพูดง่ายๆกรรมฐานเนี่ยมันต้องทำผู้ที่เป็นชาวพุทธเห็นประโยชน์เนี่ยกรรมฐานมันต้องมีกองใดกองหนึ่งในวิธีทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้แล้วเราก็คงจะค่อยๆได้ยินได้ฟังกันไป ว่ามีวิธีกี่แบบกี่แนวทางให้เราได้ประพฤติปฏิบัติกันได้ เช่นยกตัวอย่างอานาปานสติดูลมหายใจนะลมหายใจใครก็มีหายใจปกติตามที่เรามีอยู่แล้ว ตั้งสติดูจุดที่ลมกระทบหายใจเข้าออกนะเวลาจิตมัน ยักย้ายซัดสายไปตามอารมณ์ต่างๆเราก็ดึงหมายถึงว่ารู้แล้วก็กลับมา ไม่ได้บังคับนะ นะรู้หลุดไปเราก็มาตั้ง ตั้งสติไว้ที่ฐานลมกระทบ ลมเข้าลมออกมันกระทบตรงไหนเราก็ใส่ใจกำหนดตรงนั้นนะด้วยความรู้สึก สบายสบายผ่อนคลาย นะหลุดไปเราก็กำหนดใหม่ตั้งใหม่ ธรรมดาจิตใหม่ๆมันก็จะไปบ่อยๆฝึกเสมอๆเดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้น นะเขาก็จะเป็นงานอยู่ ในช่องทางของกรรมฐานได้ ดีขึ้น ทีนี้สมมุติว่าเราใช้กรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานหลัก ท่านก็จะบอกว่า ภาคเช้าเนี่ย ต้องมีกรรมฐานพุทธานุสติ นะตื่นมาเช้าๆจะต้องไปทำข้อวัด เจดีย์มีลานเราต้องไปกวาดนะ มีใบไม้มีอะไรที่มัน ดูแล้วทำลายความน่าเลื่อมใสของลานเจดีย์ ต้องไปทำความสะอาด ในระหว่างที่ทำความสะอาดเราก็ คิดถึงคุณของพระพุทธเจ้า เหมือนกับเราคิดถึงคุณพ่อแม่ พ่อแม่มีคุณอะไรกับชีวิตเรา มีอุปการะอะไรต่อชีวิตเรา เราจึงไป บีบนวดซักผ้า ป้อนข้าวป้อนน้ำเตรียมของ นี่เขาเรียกว่า ดูแล เจดีย์ก็ต้องไปปฏิบัติดูแล ใส่ใจว่าเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า ต้องให้สะอาดสะอ้านน่าเลื่อมใส ระลึกนึกถึงคุณของท่านผู้บริสุทธิ์หมดจดเช่น ความเป็นผู้ไม่มีกิเลส เราก็ ระลึกถึงความไม่มีกิเลส สิ่งใดที่จะทำให้ลานเจดีย์มัวหมองเราก็ช่วยขจัดออก นะทำข้อวัดปฏิบัติทำให้มันสะอาด นะโดยบูชาความเป็นผู้บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ได้ ทำไปเรื่อยๆระลึกไปเรื่อยๆแบบนี้ เป็นการเจริญกรรมฐาน ได้ทั้งทำข้อวัด นะทำความสะอาดด้วยแล้วก็ได้กรรมฐานคิดถึงคุณพระพุทธเจ้าด้วย แบบนี้ก็ได้ นะลานโพการปฏิบัติต่างไป ต้นโพเนี่ยเราจะไปแค่ทำความสะอาดไม่ได้ เพราะโพเนี่ยเป็นต้นไม้ต้องการน้ำ นอกจากทำความสะอาดแล้วเราต้องรดน้ำด้วย เอาน้ำไปรด อันนี้ท่านทั้งหลายลองฝึกนะ ลองฝึกดูถ้าบ้านอยู่แถวๆนี้เวลาเรามาวัดเนี่ย นะน้ำที่วัดท่านคงไม่หวงหรอก แต่ถ้าเราอยากจะเอาน้ำมาจากบ้านก็ได้ ใส่ขวดมานะขวดน้ำดื่มที่เรา ดื่มแล้วนะล้างขวดดีๆแล้วก็ตักน้ำที่สามารถรดต้นไม้ได้เนี่ย ตักมา แล้วก็มารดกันไม่ต้องมีพระนำก็ได้ แต่ว่าในงานนี้ ก็จะ เป็นแนวทางให้ดู นะพ่อใหญ่นะ ช่องทางสั่งสมบุญ นะ การ เก็บใบไม้ ที่มันหล่นลงมาแล้วก็ปลิวมาจากที่อื่น ทำให้ลานเจดีย์ลานโพไม่ ไม่ดูน่าเลื่อมใสเนี่ย ก็ไปหยิบออก ไม่ต้องพูดถึงกวาดออกนะ แค่หยิบออกเฉยๆเนี่ย มันมีตัวอย่างพระเถระแต่ก่อน บุญที่ท่านทำเนี่ยกวาดเก็บใบไม้แห้ง ที่ทำให้ลานเจดีย์ลานโพไม่น่าเลื่อมใส ท่านบอกว่าท่านได้อานิสงส์ยี่สิบอย่าง ไม่ธรรมดานะ ยี่สิบอย่างเนี่ยไม่มีศัตรู ไปไปเกิดในที่ไหนๆจะเป็นคนไม่มีศัตรู ไม่มีคนปองร้าย ฟังดูน่าสนใจนะ มันเป็นไปได้ยังไง เอาใบไม้ใบหนึ่งเนี่ย หล่นอยู่ที่ลานเจดีย์ งามไหม อ่ามองไปสะดุดแล้วมีอะไร ทำให้ไม่ไม่น่าดูอยู่ตรงนั้น เราไปหยิบออกความไม่น่าดูหายไหมทีนี้หายนั่นแหละ ศัตรูของลานเจดีย์ก็คือใบไม้ใบนั้นเรานำศัตรูแห่งความงามออก เป็นเหตุให้เราไม่มีศัตรู นะไม่มีศัตรูแบบ น้อมได้สองแบบ ศัตรูภายนอกก็คือบุคคลที่จะมาประทุษร้ายเรา หรือว่าสัตว์ก็ได้นะ พวกสัตว์สุนัขเป็นต้นเนี่ย ที่จะมากัดมาทำร้ายเราเนี่ย แบบนี้ก็ได้หรือศัตรูข้างในคือกิเลสก็น้อมจิตได้เหมือนกันนะ เราเก็บใบไม้เนี่ยบอกว่า ใบไม้ใบเนี้ยประทุษร้ายต่อลานเจดีย์ ทำให้ลานเจดีย์ไม่น่าเลื่อมใส เราใช้ความเพียรทางกายของเราหยิบออก กวาดออกเก็บออก จงเป็นปัจจัยให้เราไม่มีศัตรูทั้งภายนอกภายใน น้อมแบบนี้ก็ได้ นะสำเร็จผลนะ ท่านบอกว่าท่านไม่มีศัตรู ไปเกิดในที่ไหนๆยากที่จะมีคนมาดักหรือมาทำร้ายอะไรให้ทุกข์ให้โทษแก่ชีวิตของท่านได้ นะไม่มีศัตรู ไม่มี โรค ผิวหนัง ท่านบอกว่าท่านเกิดยาวนานหลายชาติเนี่ย ไม่มีหรอกไอ้โรคหิดโรคกลากโรคเกลื้อนที่จะมาทำให้ผิวพรรณ เสียความงาม เป็นคนที่มีผิวพรรณละเอียด เหงื่อใคร บางคนเนี่ยทำอะไรหน่อยเหงื่อไหลโซม เสียละเสียความงาม แต่ของท่านเนี่ยไม่มีง่ายๆหรอกเหงื่อใคร ความร้อนจากแดดความร้อนจากไฟไม่ได้ประทุษร้ายท่านได้ง่ายๆนี่ ลักษณะตัวอย่างนะ แค่บอกว่าไม่มีศัตรูไม่มีโรคผิวหนัง นะ ไม่มีเหงื่อใครไม่ที่จะมา ทำให้เกิดความกระวนกระวายต่อกายหรือใจเนี่ย แค่นี้ก็น่าสนใจแล้วท่านทั้งหลายไม่ต้องเสียตังค์ด้วย บุญแบบนี้ เราเดินผ่านไปเจอเราหยิบเลย หรือในช่วงเวลาที่เราจับไม้กวาดอยู่เราก็กวาด จริงๆจังๆ ไม่มีโอกาสทำจริงจังหยิบใบเดียวสองใบตามโอกาสมียังมีผลนะ นี่ก็ น่าสนใจส่วนต้นโพเนี่ย บูชาได้หลายแบบ นะแบบรดน้ำเนี่ยท่านผู้หนึ่งทำท่านบอกว่า ไม่ว่าจะไปเกิดในที่ไหนๆ อยู่เย็นเป็นสุข น้ำให้ความเย็นนะ นะต้นโพเนี่ยต้องการน้ำเราก็ตักน้ำไปรด นะท่านบอกว่าอานิสงส์ที่ท่านได้เนี่ย เป็นคนที่อยู่เย็นเป็นสุข นะอย่างเวลาหน้าร้อนๆเนี่ยจะต้องได้ไปอยู่ในที่ที่มันอากาศดี เวลาหน้าหนาวหนาวหนาวเกินไปก็จะต้องมีเหตุให้ท่านได้อยู่ในที่อากาศมันดีขึ้น ไม่ได้รับหนาวเต็มที่หรือร้อนเต็มที่เหมือนคนอื่นๆบางคนผู้ไม่มีบุญเนี่ย เวลาหนาวเนี่ยหนาวเต็มที่ เวลาร้อนก็ร้อนเต็มที่นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เล่าสู่ฟังคร่าวๆนะแล้วเราค่อยฟังไป ในวันอื่นๆด้วย เพราะเราก็จะมีกิจกรรมการบูชา เป็นกุศลเปลี่ยนอิริยาบถ วิธีการเราก็จะ ฟังอานิสงส์นิดหน่อยเช่นวันนี้เนี่ยก็จะพูดให้ฟังนิดหน่อย นะแล้วก็เราก็จะไปตั้งแถวเดิน เดินไปนะที่พวกท่านทำตารางไว้ว่าจะเดินจงกรมแต่เราจะจะเดินไปที่เจดีย์ พอไปถึงเจดีย์เราก็จะ นอกจากเรา ผู้มาที่นี้จะได้เห็นว่าเจดีย์ ที่ท่านสร้างไว้นี่ น่าเลื่อมใสขนาดไหน ท่านที่ติดตามอยู่ทางบ้านเขาก็จะได้เห็นด้วยว่าที่นี่มีเจดีย์นะ เทวดาก็จะได้รับรู้ นะเทวดารับรู้บอกต่อกันผู้คนรับรู้บอกต่อกันผ่านไปมา แวะไหว้สักการะบูชาเอาได้ประโยชน์ นะได้ประโยชน์แก่ชีวิตของผู้นั้นผู้นั้น นะเดี๋ยวเราก็จะได้ไปเห็นภาพเจดีย์ด้วยกัน พอเดินไปถึงเนี่ยเราจะไปหยุดยืน ครู่หนึ่งโดยการกล่าว กล่าวคำบูชา กล่าวคำบูชาเสร็จก็จะเดินประทักษิณ ประทักษิณสามรอบท่านอาจารย์บอกว่าเอารอบใหญ่เลย นะเอารอบใหญ่ไม่เอารอบเล็กข้างในนะ รอบเล็กข้างในเดี๋ยวมันเดิน คนมันจะแออัดมันเล็กๆเอารอบใหญ่ข้างนอกเลยนะ ที่การเดินก็จะต้องตั้งสองแถว โยมก็ดูพระท่านนะท่านเดินสอง หมายถึงว่า มีสองแถวตอนลึกๆเนี่ยเราก็สองเหมือนกัน เดี๋ยวไปเดินเกาะเป็นกลุ่มเดี๋ยวมันจะล้นถนน นะเดินไม่สะดวก เดินแค่สองก็พอ นะ ทีนี้ถ้าเป็นวันต่อไปนะถ้าท่านทั้งหลาย ต้องการบุญเพิ่ม อย่างวันนี้เป็นวันพระวันอุโบสถด้วยนะ มีดอกไม้ดีนะ ดอกบัวดอกไม้อะไรที่บูชาได้ กี่ดอกก็ได้ไม่จำเป็นไม่ต้องถามว่าใช้กี่ดอก ไม่มีคลำรู้จักคลำไหม ไม่มีผิดอ่ะ การบูชาจะดอกหนึ่งสองดอกสามดอกสิบดอกพันดอกก็ได้แล้วแต่มีเลย เออขอให้ปฏิตั้งใจถูก ดอกไม้ได้ประทีปได้ ประทีปท่านมีที่ให้จุดให้วางอยู่ อันนี้ถ้าวันนี้เตรียมไม่ทันไม่เป็นไรนะไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยนี่เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ถ้ามี วันหลังเราก็ทำให้มันเห็น นะถ้ามีนะเราก็จัดเครื่องสักการะบูชาสุดแท้เลยตามกำลังที่เราพอจะเตรียมได้ พอจะมีกำลังทำนั่นแหละ นะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตอนเดินเนี่ย ตอนเดินเนี่ยท่านจะพาสวด สวดคุณของพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ นะเราก็ จะเปล่งเสียงสวดบูชาตามก็ได้ หรือ อ่าเพิ่มเติม นะเพิ่มเติมก็คือสำรวม สำรวมกาย การสำรวมกายทำยังไง ก็เดินเรียบร้อยไม่คะนองไม่เล่น นะไม่เดินเล่นๆอ่ะ สำรวมวาจาก็ไม่พูดเพ้อเจ้อ นะไม่ใช่เดินไปคุยนอกเรื่อง เพ้อเจ้อไปเรื่อยๆกับคนข้างๆอันนี้เรียกไม่สำรวม ใจนี่ยากกว่าเพื่อนทีนี้ เพราะว่าปากเราไม่ได้พูดเพ้อเจ้อ กายเราไม่ได้เล่นแต่ใจมันคิด จะเปะสปะก็ได้เนาะ เดินอยู่รอบเจดีย์แต่ใจมันคิดถึง การละเล่น คิดถึงความสนุกสนานเพลิดเพลิน ที่เราเคยไปเที่ยวไปประสบพบมาอย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็เรียกว่าไม่สำรวมใจ นั้นการสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจนี่เป็นฐาน เป็นฐานขณะที่สวดไปเรารู้ความหมายบทไหน เราก็ตั้งใจระลึกบทนั้นแล้วก็น้อมจิตบูชาคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นะในขณะที่เราเดินไปด้วย นะมีไม่มีเครื่องสักการะไม่เป็นไรมือเรานี่แหละ ใช้นิ้วมือสิบนิ้ว ใช้วาจาตั้งใจสวดตั้งใจกล่าว ไม่พูดนอกเรื่องใช้ใจใช้กายใช้วาจาใช้ใจนี่แหละ เป็นเครื่องสักการะบูชา นะเป็นปฏิบัติบูชาด้วยนะเนี่ย นะถ้ามีดอกไม้มีประทีป ปฏิบัติในใจด้วยแล้วก็ได้ถือสิ่งของ บูชาเป็นอามิสบูชาไปด้วยทำควบคู่กันไปเลย นะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับ ที่จะได้ดำเนินต่อไปนี้นะ เดี๋ยวเราก็เข้าใจ วันนี้วันแรกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้าใจมากขึ้น ก็ได้จะได้เห็น รูปแบบกิจกรรมเราจะได้ประเมินตนเองถูกว่าควรจะต้องเตรียมอะไรบ้างในวันต่อไป ในสิ่งที่เราไหวนะ วันนี้ก็คงจะกล่าวไว้แค่นี้ก่อนที่เราไปตั้งแถว เออชี้แจงนิดนึงคนที่ พอดีเรามีไม่ได้มีไมค์เคลื่อนที่ตู้ตู้เสียงเคลื่อนที่ มันไม่อาจจะถือ เดินสวด รอบเจดีย์ได้ เพราะไมค์สัญญาณไมค์ลอยเนี่ย มันได้มุมเดียว เพราะฉะนั้นผู้ที่จะนำสวดเนี่ยต้องยืนอยู่ที่มุม มันก็ถือไมค์สวดที่เหลือท่านก็เดินไป นะเป็นองค์ที่เป็นต้นเสียงนำสวดเนี่ยก็จะยืนอยู่ในจุดที่สัญญาณไมค์มันไปถึง นะถ้าต่อไปสมมติ สมมติเรามีระบบเครื่องเสียง สามารถถือเดินได้เราก็เดินด้วยกัน นะ พอดีไม่ได้เตรียมมา ตู้เล็กๆอ่ะ ตู้เครื่องเสียงเล็กๆสามารถถือเดินประทักษิณสวดไปด้วยได้ แต่ไม่เป็นไรนะอันนี้ไม่ได้พูดถึงว่ามันบกพร่องอะไรนะ ชี้แจงสู่ฟังให้รู้ว่าองค์ที่จะนำสวดเนี่ย ต้องหยุดยืนอยู่ที่มุมที่สัญญาณ มันเครื่องรับสัญญาณมันไปถึงแล้วก็จะได้นำสวดเป็นต้นเสียง ที่เหลือเราก็เดินสวดตามท่านผู้เป็นต้นเสียงนำไป เดี๋ยวเรา น่าจะให้ทาง ทีมงานท่านจัดแถวนะเราเริ่มจากด้านหน้านี่เนาะ หน้าศาลาเลยมานี่มันเอาไม้มา สั่งงานสั่งการ ผมผ้าก่อนก็ได้